จำนวน ยี่สิบสอง หลัง หอไตรกลางน้ำ วิหารจตุรทิศ มหาเจดีย์เก้ายอด พร้อมด้วยประติมากรรมพระพุทธมารดา พระพุทธเจ้าปางประสูติ จิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถ ควบคู่กับงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแถบหิมวันตประเทศ วัดนี้รัฐบาลไทยเป็นเจ้าภาพใหญ่ แต่ก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้ศรัทธาฝ่ายกุศลทั้งหลายทำบุญร่วมกันได้ จะรับเป็นเจ้าภาพตามรายการหรือตามกำลังศรัทธาก็ได้ สำหรับผู้ไปแสวงบุญหรือไปท่องเที่ยวเนปาล จะแวะไปเยี่ยมหรือพักแรมคืนก็ได้ แม้ขณะนี้ยังไม่มีความพร้อมเต็มร้อยก็ตาม แต่ก็พอมีความสะดวกเกี่ยวกับอาหารที่พักตามมีตามได้ หรือผู้จะไปปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์ณสถานที่พระพุทธเจ้าประสูติและไปถือศีลระหว่างพรรษาก็ได้ โปรดติดต่อไปที่วัดโดยตรง หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่สถานทูตไทย และสำนักงานของบริษัทการบินไทยจำกัด ณ กรุงกาฐมาณฑุได้ตลอดเวลา
วัดไทยลุมพินีจึงเกิดขึ้นมาด้วยแรงศรัทธาของพุทธบริษัทชาวไทย โดยมีรัฐบาลไทยเป็นผู้เริ่มต้นและให้การสนับสนุนมอบหมายงานการดูแลให้กับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ภายใต้การกำกับดูแลของมหาเถรสมาคม วัดนี้สร้างขึ้นด้วยงบประมาณแผ่นดิน ญาติโยมทั้งหลายที่เสียภาษีอากรให้กับประเทศชาติให้กับบ้านเมือง ก็เท่ากับท่านเป็นเจ้าของวัดไทยลุมพินีด้วย เมื่อวัดไทยลุมพินีสร้างมีที่พักสงฆ์มีหอฉัน มหาเถรสมาคมก็มอบหมายให้กับสำนักงานผู้กำกับดูแลพระธรรมทูตสายต่างประเทศ พิจารณาและสั่งการมอบหมายไปให้หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดีย จัดพระสงฆ์ไปประจำเป็นพระธรรมทูตตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา วัดไทยลุมพินีจึงได้ขยับขยาย ให้มีศาสนสถาน มีโบสถ์ มีกุฏิ มีอาคารรับรอง มีห้องครัว มีที่ปฏิบัติธรรม ทั้งนี้ก็ด้วยศรัทธาของญาติโยมทั้งหลาย เดินทางไปสู่สถานที่เกิด สถานที่ประสูติก็เกิดศรัทธา ร่วมกันสร้างวัดไทยลุมพินีวัน จนปรากฏเห็นความสง่างาม ณ ปัจจุบันนี้
งานชุมชนสัมพันธ์ นับว่าเป็นหน้าที่หลักของพระธรรมทูตที่จะต้องทำควบคู่ไปกับงานเผยแผ่ มีหน่วยงานราชการ หมู่บ้าน ชุมชน มานิมนต์ไปร่วมงานต่างๆ งานกิจนิมนต์ฉลองศรัทธา มีชาวพุทธเนปาลผู้ศรัทธา ได้มาอาราธนาพระสงฆ์ไปฉลองศรัทธาตามหมู่บ้านที่จัดงาน เช่น งานทำบุญวันเกิด งานขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงาน เป็นต้น นครหลวงของสักกะชนบท คือกรุงกบิลพัสดุ์ในอดีตนั้น เป็นผืนดินที่ให้เกิดข้าวงาม ทั้งกษัตริย์ก็เป็นผู้ชำนาญการเกษตร กสิกรรมการทำนาจึงเป็นอาชีพหลักและทรงเกียรติที่เหล่าราชวงศ์แห่งกบิลพัสดุ์จะต้องสืบทอด ดังคราวจรดพระนางคัน เหล่าราชนิกูลใหญ่น้อย ต้องลงพระลานหลวงจับคันไถด้วยหัตถ์ของกษัตริย์ทุกพระองค์ นครกบิลพัสดุ์แห่งสักกะชนบท ในปัจจุบันเรียกว่า ติลาระโกฏ จากลุมพินีไปทางทิศใต้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ยังเหลือเพียงซากอิฐหักกากปูนของโบราณสถาน ที่รัฐบาลเนปาลรักษาไว้เป็นประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ยังคงให้เห็นร่องรอยอดีต ตามเขตพระราชวังที่ประทับของพระเจ้าสุโธทนะ ทำให้หวนระลึกถึงพระมหาบุรุษเจ้าฟ้าชายสิทธัตถะ ที่เคยประทับในที่แห่งนี้นานถึง ยี่สิบเก้า พรรษา ก่อนที่จะพบเทวทูตทั้งสี่อันเป็นมูลเหตุให้สละพระราชฐานแห่งนี้ออกบรรพชา เพื่อมุ่งประโยชน์ของมหาชน ประตูทิศตะวันตกเป็นทางเข้าออกของหมู่มุขอมาตย์และข้าราชบริพาร ซึ่งมีแม่น้ำขันทักอยู่ไม่ห่างไกล บริเวณนอกรั้วลวดหนามที่ล้อมไว้เป็นบ้านเรือนผู้อยู่อาศัย และสำนักงานขนาดย่อมพอเป็นที่หลบร้อนเข้าห้องน้ำของนักท่องเที่ยวได้ บริเวณนี้ตามคำบอกเล่าเชื่อกันว่า เป็นตำหนักสิทธัตถราชกุมาร ที่พระเจ้าสุโธทนะรับสั่งให้สร้างขึ้นเป็นที่อยู่ของพระกุมาร เรียกว่าปราสาทสามฤดู มองดูด้วยตาเปล่าจะเห็นเป็นสัดส่วน อิฐที่เรียงขึ้นมา ทำให้เห็นภาพที่ปรากฏชัดขึ้นในความปรารถนาของพระพุทธบิดาที่ประสงค์จะให้พระกุมารครองราชสมบัติ และดำรงไว้ซึ่งความเป็นจักรพรรดิ ตามคำทำนายของพราหมณาจารย์เพื่อให้พระกุมารออกห่างจากความคิดที่จะออกบวช กองอิฐเรียงขึ้นเป็นชั้นขนาดเพียงเอว มีช่องคั่นกลางระหว่างอิฐนั้น ป้ายของกองโบราณเขียนไว้ว่า เป็นประตูพระราชวังที่พระพุทธเจ้าเสด็จออกบวช กำแพงนับว่าสร้างไว้หนามากประมาณได้ห้าเมตร ทำให้นึกถึงที่คัมภีร์ลลิตวิสตระกล่าวถึงกำแพงเมืองกบิลพัสด้านตะวันออกสูงถึงสิบแปดศอก มีประตูสองบานใหญ่ แต่ละบานใช้คนหนึ่งพันคนจึงจะเปิดออกได้ หากออกไปทางทิศเหนือจะมีฐานสถูปใหญ่ คือสถูปพระพุทธมารดากับสถูปพระพุทธบิดา หลังจากตรัสรู้พรรษาที่สี่ พระพุทธบิดา ได้บรรลุอรหัตผลและนิพพาน พระพุทธองค์ได้ถวายพระเพลิงศพพระบิดาณจิตกาธานใกล้กับพระมารดา วัดนิโครธาราม บริเวณแห่งนี้ในอดีตเคยเป็นพระอารามหลวงของชาวสักยะแห่งกรุงกบิลพัส ในปัจจุบันเรียกตามภาษาถิ่นว่ากุดาน มีสถูปขนาดใหญ่ ฐานโดยรอบนับว่าสมบูรณ์มากเมื่อเทียบกับสถูปในบริเวณเดียวกันนี้ ในครั้งพุทธกาลเป็นสถานที่ที่พระปรยุรญาตสร้างขึ้นเพื่อถวายการรับรองการเสด็จกลับนครกบิลพัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่ให้การบรรพชาแก่พระราหุล พระนันทะ และแสดงธรรมในพระสูตรสำคัญจำนวนมาก ปัจจุบันกองโบราณสถานได้รักษาไว้ให้เห็นถึงมหาวิหารที่ปรากฏในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาอย่างดียิ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จกลับกรุงกบิลพัสเป็นครั้งแรก มีสาวกตามเสด็จสองหมื่นรูป พระการุทายีแห่งสักยะนำทางเสด็จ ได้ประทับแรมที่นิโครธาราม ซึ่งเป็นสวนอยู่ใกล้เมือง ทรงแสดงเวสสันดรชาดก กินรีชาดก มหาธรรมปาลชาดก อย่างพระเจ้าสุโธทนะให้สำเร็จเป็นพระอนาคามี พระพุทธเจ้าเสด็จยังพระนครกบิลพัสหลายครั้ง ยังให้ชาวกบิลพัสจำนวนหมื่นได้บวชในพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ยังเสด็จมากบิลพัสเพื่อป้องกันการลุกรานของพระเจ้าวิทูทพะสามครั้งอดีตพุทธประสูติ หมู่บ้านโกติฮาวา เดินทางจากวัดนิโครธาราม หรือปัจจุบันเรียกว่ากุดานไปเพียงสองกิโลเมตรเศษๆสถานที่แห่งนี้ถ้าจะนับจากกบิลพัสก็อยู่ประมาณเจ็ดกิโลเมตร เมื่อไปถึงจะเห็นรั้วลวดหนามกั้นไว้ ในบริเวณนั้นมีเสาหินตั้งอยู่ ยังอยู่ในระหว่างการขุดค้นยังไม่เรียบร้อยดี ฤดูฝนน้ำขังนองจะเห็นเสาหินเหมือนโผล่ขึ้นกลางสระ บริเวณโดยรอบมีกองอิฐและฐานที่ตั้งของอารามในสมัยโบราณ ที่แห่งนี้เชื่อกันเป็นจริงเป็นจังว่า เป็นที่ประสูติของพระพุทธเจ้าในอดีต นามว่ากกุฏสันทะ สถานที่แห่งนี้ยังไม่เป็นที่หมายตาของนักเดินทางแสวงบุญเท่าไหร่นัก เดินทางจากเมืองกบิลพัสไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ แปด กิโลเมตร หรือนับจากลุมพินีไปประมาณ สามสิบเอ็ด กิโลเมตร จะมีเสาหินพระเจ้าอโศกมหาราชแห่งที่สอง รองจากลุมพินี ที่แห่งนี้เรียกว่า นิคลิฮาวา ตั้งอยู่ใกล้สระน้ำใหญ่ของหมู่บ้าน นิคลิสากา ในบริเวณนั้นเป็นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา ที่พระเจ้าอโศกทรงมีพระประสงค์จะให้อนุชนได้สืบสานถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในที่แห่งนี้ มีเสาหินขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับที่ลุมพินีสองท่อน ที่นอนระนาบพื้นเป็นท่อนยาว อีกท่อนหนึ่งยังฝังอยู่ในดิน มีอักขระอักษรโบราณจารึกไว้ ตามคำบอกเท่าที่ชาวพุทธเนปาลเชื่อกันว่าเป็นที่ประสูติของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆในอดีต หนึ่งในจำนวนนั้นเชื่อกันว่าพระโกนาคมนะพระพุทธเจ้าประสูติที่ตรงนี้ และในบันทึกหลวงจีนถังซัมจั๋งยังเน้นหนักให้ชัดเจนขึ้นอีกว่า นอกจากจะเป็นที่ประสูติแล้ว ยังเป็นที่ตรัสรู้และที่พบกับพระบิดาของพระพุทธเจ้าโกนาคมนะอีกด้วย นครเทวทหะที่มีมาแต่โบราณโบราณนั้น เดี๋ยวนี้ชื่อก็ยังคงเรียกว่าเทวทหะไม่เปลี่ยนแปลง เทวทหะนามนี้ชาวพุทธรู้กันมานานแล้วว่าเป็นเมืองพุทธมารดา แต่เมื่อผ่านหลังพุทธกาลไป ชื่อเมืองเทวทหะก็ค่อยๆเลือนลางจากหน้าประวัติศาสตร์ จะปรากฏแต่เพียงหลัก